ไปดูบรรยากาศของผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสร้างโรงอาหารที่โรงพยาบาลโชคชัยค่ะ พระอาจารย์โสภาสมโนประธานสงฆ์วัดแสงธรรมวังน้ำเขียวได้นำกรรมฐานพระกรรมฐานจากวัดป่าในสายหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนกว่าหนึ่งร้อยรูปรับบิณฑบาตจากญาติโยมศิษยานุศิษย์และผู้ที่มาร่วมงานที่โรงพยาบาลโชคชัยแห่งใหม่ตำบลพลับพลาอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา โดยนายแพทย์สุผลตันตินันทพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นายธรรมทัศน์ทองสำโรงนายอำเภอโชคชัยหน่วยงานราชการภาครัฐและเอกชนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าในครั้งนี้ โดยมูลนิธิรวมใจโชคชัยโดยนายปราโมทกงทองประธานกรรมการมูลนิธิรวมใจโชคชัยร่วมกับนายแพทย์เกรียงศักดิ์ครุฑกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลโชคชัยและคณะผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนจัดสร้างโรงอาหารโรงพยาบาลโชคชัยแห่งใหม่ ยังได้มีการถือฤกษ์ดีวางศิลาฤกษ์อาคารเจ็ดชั้นตึกผู้ป่วยในหนึ่งร้อยห้าสิบหกเตียงเพื่อเป็นสิริมงคลในการจัดสร้าง และยังมีพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปประจำโรงพยาบาลโชคชัยแห่งใหม่สำหรับให้ทุกคนได้กราบไหว้บูชาเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ ส่วนเจ้าภาพหล่อพระประจำโรงพยาบาลโชคชัยแห่งใหม่โดยนายจำลองนางเทียนแก้วดวงเล็กและครอบครัวแก้วดวงเล็กร่วมทำบุญ สองแสน บาท นายสุรักษ์นางรัตนาจิตรจิตรชิรานันท์ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท พลโทยศวัฒน์อนันต์ดิลก หนึ่งหมื่น บาท พันตำรวจเอกรัฐวิทย์อนันต์ดิลกผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่น บาทและนางทันทิพาภูกระโทก หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งการหล่อพระในครั้งนี้ดำเนินการโดยทีมช่างหล่อโรงหล่อพระโชคชัยประติมากรรมร่วมกันสร้างขึ้นให้สำเร็จค่ะ โดยโรงพยาบาลโชคชัยถือว่าเป็นโรงพยาบาลในจังหวัดนครราชสีมาที่สามารถรองรับผู้ป่วยจาก หก อำเภอได้แก่อำเภอหนองบุญมาก ปักธงชัย วังน้ำเขียว คอนบุรี เสริงสาง และโชคชัย ทั้งนี้นะคะผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคทำบุญในครั้งนี้ได้ซึ่งมียอดอยู่ที่ เก้าล้านแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก บาท ท่านใดอยากร่วมบุญบริจาคเพิ่มเติมสามารถบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยหมายเลขบัญชี สาม สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ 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 สอง ชื่อบัญชีมูลนิธิรวมใจโชคชัยค่ะ